สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี โปรโมชั่นดีๆมาอีกแล้วนะครับ น้องๆก็อาจจะบอกว่าพี่อาร์ตทำไมพี่อาร์ตมีโปรโมชั่นดีๆทุกวันเลยนะครับ เงินจะหมดแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ากิจกรรมเราก็อาจจะมีมาเรื่อยๆนะครับ เวลาที่กิจกรรมมาเนี่ยเราก็ดูว่า เราชอบหรือไม่ชอบอะไรนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าชอบก็ซื้อนะครับเพราะถ้าเกิดกิจกรรมเป็นของที่น้องชอบมาติดกัน5วัน10วัน15วันน้องก็บ่นอยู่ดีว่าเอามาทำไมกิจกรรมไม่มีเงินถูกไหมบางทีมีกิจกรรมที่ของที่น้องชอบมาคั่นด้วยของที่น้องไม่ชอบบ้างก็มาบ่นอีกว่าเอามาทำไมของกากไม่อยากได้ถ้าเราไม่อยากได้เราก็ข้ามนะครับเพราะว่า อาจจะมีคนที่อยากได้ก็ได้อาจจะมีคนที่ชอบชุดสไตล์ไม่เหมือนเราก็ได้เราก็ต้องเคารพความชอบของคนอื่นนะครับถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ข้ามนะครับไม่ต้องบ่นนะครับ โดยกิจกรรมวันนี้ก็จะมี2อันด้วยกันที่จะมารีวิวให้ดูอันแรกก็คือจะเป็นชุดที่อยู่ในตู้ Lucky Royal นะครับ Diamond Royal เป็นชุดที่คู่กับชุดนี้ อันนี้จะเป็นชุดผู้ชายนะครับ จะมีชุดผู้หญิงมาด้วยนะชุดผู้หญิงก็คือชุดที่ใส่อยู่นี่เองเดี๋ยวรีวิวให้ดูกับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมลดราคานะครับท่าทางเยอะมากๆเลยนะมาเริ่มกันที่อันแรกก่อนดีกว่าสำหรับชุดนี้นะครับชุดนี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นชุดคู่กับชุดที่ทำให้ดูเมื่อกี้ก็จะเป็นชุดที่อารมณ์แบบ ในอำเภอ แห่งไฟอะไรประมาณนั้นนะครับในอำเภอแห่งไฟมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะชื่อสวิงไรเดอร์ก็คือส่วนเสื้อส่วนกางเกงส่วนรองเท้าแล้วก็ทรงผมต้องบอกว่าเสื้อกับกางเกงของเซตนี้สวยมากๆเลยนะครับน่าจะชอบกันหลายคนหมุนให้ดูก่อน และ นี่ แยกให้ดูเทียชิ้นบ้างนะครับสมมุติว่าเปลี่ยน และเปลี่ยน อ่ะ อันไหนดี ขาสั้นไหมอยากได้ขาสั้น จะได้เห็นชัดๆ อันนี้ก็ได้นะครับ part แรกคือ part เสื้อนะตัวเสื้อนี่จะเป็นคล้ายๆแบบ แจ็คเก็ตหนังนะครับแจ็คเก็ตหนังแล้วก็มีแต่งลายไฟอยู่ที่แขนด้วยเห็นไหมลายตั้งแต่แขนขึ้นมา เป็นแจ็คเก็ตแบบโชว์เอวนะครับความจริงแล้วก็รองเท้าจะเป็นรองเท้าลายไฟนะ นิดหนึ่งข้างหน้าส่วนข้างหลังจะเป็นมีกลมๆเนี่ยไม่รู้เรียกว่าอะไรนะเอาไว้ใช้กับพวกคาวบอยความจริงตัวเสื้อนี้พี่ว่าไปใส่ได้กับกางเกงหลายชิ้นเหมือนกันนะครับกางเกงที่เป็นแบบกางเกง รัดรูปนะสีดำหรือว่าอะไรพวกนั้น ยกตัวอย่างความจริงอันนี้ก็ พอได้ หากางเกงไม่เจอไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิง หายากหน่อย นี่ก็ได้อยู่นะ นี่ก็ได้นะเห็นไหม นี่ก็เข้าอยู่ เยอะแยะมากมายนะตัวเสื้อมันเป็นเสื้อที่เนี่ยอันนี้ก็เข้าอยู่ใส่ได้กับหลากหลายนะครับก็ อยากได้ก็ไปจัดกันได้ส่วนอีก2ชิ้นนะครับก็คือส่วนหมวกกับส่วน กางเกง นะต้องบอกว่ากางเกงสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอันนี้มันอันนี้ไปไหน นี่ได้ไหมได้ละส่วนหมวกนะครับก็จะเป็นหมวกพร้อมกับทรงผม ถักเปียด้านหนึ่งก็คือด้านขวานี่ผมก็จะส่วนหมวกก็จะมีไฟนะเป็นหมวกทรงคาวบอยนะครับสำหรับหมวกอันนี้ และส่วนเด็ดก็คือส่วนกางเกงนี่แหละนะครับเป็นกางเกงที่มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะถ้าเป็นตัวผู้ชายเนี่ยเอฟเฟกต์ไฟเขาจะอยู่ที่เสื้อ เปิดให้ดูก่อน นี่ บางเอฟเฟกต์ตัวไฟ จะอยู่ที่เสื้อนะครับ เห็นไหม แต่ว่าเอฟเฟกต์ตัวผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่กางเกงนะซึ่งต้องบอกว่าข้อดีของการที่เอฟเฟกต์อยู่ที่กางเกงเนี่ยคือการที่เราสามารถไปใส่ได้กับ ของอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับยกตัวอย่างให้พี่แบบว่าอยากจัดเซตไฟทั้งตัวเป็นคนแบบว่าไฟแรงแม่สาวไฟแรงสูงนะสมมุติแม่สาวไฟแรงสูงจับไปจัดเซตไฟมาสิ นี่เห็นไหม มีไฟทั้งตัวความจริงหัวอันนี้เหรอหัวนี้ไฟไม่งอก เปลี่ยนหัวแป๊บจำได้ว่ามีหัวไฟงอกอยู่ ตัวนี้ เนี่ย ไฟตั้งแต่หัวยันเท้านะครับใครเข้ามารับรองมอดไหม้แน่นอน แบบนี้ นี่ มันก็จะเป็นเซตที่สามารถจะไปใส่รวมกับอันอื่นให้เป็นไฟทั้งตัวได้อย่างอันนี้นะครับรวมไปถึงถ้าเราไม่อยากใส่เซตกับอันอื่นกางเกงตัวนี้พี่ว่าก็เป็นกางเกงที่สามารถใส่ได้กับเสื้ออีก หลายแนวนะครับที่เราอยากจะใส่ อันนี้คงไม่เข้าเท่าไหร่พมุดเนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนเป็นหัว ไปดิ จริงหัวนี้ก็เท่นะ แต่เราชอบหัว นั่นอยู่ไหนอยู่ไหน อ่ะหัวไม่เกิลก็ได้ นี่นะครับก็เท่อยู่เห็นไหม ทำให้แบบว่าเอฟเฟกต์ข้างบนมันดูไม่เยอะมันจะลงมาอยู่ข้างล่างแทน ตัวอื่นก็ใส่ได้เยอะแยะมากมายความจริง ชอบตัวไหนก็ไปลองใส่กันได้นะสำหรับตัวนี้เอาเป็นว่าอยู่ในตู้ Diamond Royale กับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบนะก็คือกิจกรรมลดราคาท่าทาง อ๋อลืมบอกตู้จะอยู่ตั้งแต่วันที่27เดือน5จนถึงวันที่16เดือน6นะครับ27เดือน5ถึง16เดือน6ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะจะอยู่แค่วันเดียววันที่27เดือน5เท่านั้นก็คือกิจกรรมของ การลดราคา emote หรือว่าลดราคาท่าทางครับซึ่งจะลดราคาท่าทางทุกท่ายกเว้นท่าเดียวคือท่า Booyah ที่เพิ่งใส่เข้าไปในร้านค้าเมื่อไม่นานมานี้นะครับท่าทางนี้จะลด 70% หมายความว่าถ้าของที่ราคา 600 เพชรหรือ 599 เพชรเนี่ยก็จะเหลือประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 70% 180 กว่าเพชรนะครับ180 กว่าเพชรถ้าราคา 399 หรือว่า 400 ก็ประมาณ 120 กว่าเพชรใช่ไหม ประมาณนั้นเดี๋ยวขอคำนวณเลข ให้ดูแบบ เต็มๆชัดๆแล้วกัน มันมีราคาเท่าไหร่399ใช่ไหม กับ599ใช่ไหม ราคาเนี่ยถ้า599เนี่ยก็จะลดเหลือประมาณ180นั่นแหละถูกแล้วคำนวณเก่งจังเลยส่วนถ้าเกิดเป็นราคา399ก็เหลือประมาณ120เพชรนะครับ เพราะฉะนั้นอยากได้อยากโดนตัว emote อันไหนก็เป็นโอกาสอันเดียวที่จะได้มาเลือกซื้อกันนะครับต้องบอกว่า emote ลดราคานี้อาจจะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็มาแล้วแถมอยู่แค่วันเดียวเท่านั้นคือวันที่27นะเป็นกิจกรรม Emote Mayday Flash Sale นะครับลดราคา emote ทั้งร้าน 70% ยกเว้นท่า Booyah ก็จัดกันได้แนะนำให้ซื้อ emote ก่อนนะครับแล้วก็ตัว ชุดนี้นะเดี๋ยวค่อยไปสุ่มก็ได้ชุดนี้อยู่อีกนานนะซื้อ emote ก่อน เผื่อใครอยากได้ท่าไหน สวยถ้าสวยๆมีเยอะแยะนะถ้าให้หัวใจนี่ก็มีนะครับลดราคาด้วยนะครับเหลือเท่าไหร่120เพชรนะท่านนี้ นะครับถ้ามาท่านู้นท่านนี้ก็มีโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ อ้าวค้างนะ ไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องเอาค้าง เอาเป็นว่ามันค้างไปแล้วขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายครับ